จบสวย
แหละพี่
ผมบอกให้เลย
นะครับ สตาร์ทอะไรปกติหมดเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนะฮะ
ตัวนี้ตัวเดียว มันเป็นเส้นผมบางภูเขา
ค่ะเริ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใหญ่ยนต์ครับ
เนี่ยแม่อากาศเป็นไงก่อน
มันเดินไม่เต็มสูบ
มันไม่เต็มสูบ
น้ำมันอ่ะวิ่งได้แต่แก๊สเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
มันเหยียบมันไม่ได้เลย ปัญหามันไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
ปัญหาไม่ได้เลย เราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
แล้ว
มันตัน ก็เข้าไปหลายที่นะ
ครับ
ให้เขาดู
หลายที่ละ
ให้เขาเช็ค
ว่าผมคือตอนแรกผมก็คุยกับพี่น้องว่าเอ้ย พี่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นงานยากแน่นอนเลย
อ่าฮะ
สรุปมันไม่ใช่
อ่าฮะ
นะครับก็พี่เขา อันนี้เอาไปแก้มาหลายที่มากนะครับเป็นระบบแก๊สระบบหัวฉีดเอ้พี่เขาบอกว่าหัวฉีดแก๊สรั่วหรือเปล่าผมว่าแต่สงสัยแล้วทีนี้พี่ก็บอกว่าทำมาหมดแล้วสรุปเป็นไงพี่
มันเป็นเส้นผมบางภูเขา ตัวแมลงเข้าไปอยู่ในท่อ
นะ
ท่ออะไรคะพี่
ท่อดีมันเป็นวิ่งได้
ท่อไอดี
ใช่ไหมนิดเดียวเลยนะ
มันนิดเดียวท่อที่ทำหน้าที่คือส่งแก๊สเข้าไป ให้อากาศ มันเข้าไปตันแต่นี้เราคิดว่าสันนิษฐานว่ารถมันติดแก๊สมานานเกือบ10 กว่าปี มันอาจจะอยู่มานานในท่อนั้นมานานแล้ว
อ่า อ่า
เพราะตัวแก๊สเทออกมาเปื่อยหมดแล้วอ่ะ
ครับผม
มันก็ไปอุดตัน มันก็เหมือนที่หูเรานั่นแหละ
ตัด ใช่ไหม
ปัญหาเส้นผมบางภูเขา
นั่นแหละ นี่ครับวันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพค่าแรงเบ็ดเสร็จผมคิดค่าแรงไป
จบสวยค่ะ
ผมบอกว่าค่าแรงนี่ถูกมาก
ทีแรกอะ เอาให้ผมบอกตรงเลย
กับระยะทางที่ผมขับมานะ
ขอบคุณนะ
จากกรุงเทพเดินทางมานครสวรรค์ก็ แค่เช็คระบบของระบบแก๊สแต่ผมคิด พี่เขาไปแค่600 กว่าบาทแค่นั้นนะครับที่เหลือ
มันถูกเวอร์ไปอ่ะ คำว่าถูกเวอร์
ก็พี่เขาจัดการเอง
เพื่อนผมยังบอกเลยบ้าไปแล้วไปนครสวรรค์นี่ทำอะไร
นะครับ
ผมบอกมาใหญ่ยนต์ จบสวย
แหละพี่
ผมบอกให้เลย
นะครับ สตาร์ทอะไรปกติหมดเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนะฮะ
ตัวนี้ตัวเดียว แมลงเข้าอยู่ในท่อ
ระวังมือนะครับ
ครับ แล้วมันไม่เพิ่งอยู่มันอยู่มาน่าจะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ
ได้ไหม
ใช่ แล้วท่อเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเรามองว่าท่อใหม่อ่ะ
วัว ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าเอ๊ะคนนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
ลงที่ไหนที่
ก็
มันครับผมก็รับจากอากาศนะครับ
อืมใช่
นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละที่ผมบอกพี่ผมขอถอดใหม่นะเวสนั่นแหละครับ
นะฮะ
สรุปว่าก็
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยอุตส่าห์แก้ปัญหาให้พี่นะ
ครับพี่
หนัก
หนักใจเลยใช่ไหม
หนักใจมาหลายเดือน
นี่กลับไปนี่พี่เดินหาเพื่อนพี่ยิ้มได้เลย
ฝากอะไรถึงคนใช้รถรุ่นเดียวกันคะ
นะ ถ้าเกิดคนใช้ยนต์นะ ผมอยากจะบอกว่าปัญหามันมีทางแก้บางทีบางอย่างอ่ะคำว่าเส้นผมบางภูเขาว่ามันเป็นตรงนี้แหละ
เนาะต้องให้
ต้องเจอช่างจริง
ต้องเจอช่างจริงไล่
ก็เหมือนต้นไม้อ่ะมันจะแห้งเหี่ยวจะตายแล้วเจอน้ำเอาไปหยดนึงอะสดชื่นเลย เออ
วันนี้แก้ไขเรียบร้อย
ผมบอก ครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ถ่ายของเหลวไปด้วยเนาะพี่เนาะไหนๆมาแล้ว
ครับ ไหนๆมาแล้วอ่ะผมว่าโอเคมันค่าแรงมันถูกอ่ะมันถูกเวอร์ ก็เลยถ่ายของเหลวเอาจัดของเหลวให้ผมเลย
อ่าครับผม
จัดของเหลว
ครับ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังมายนต์ไม่ผิดหวังนะคะได้ค่ะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง 200 กว่าโลนี่ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยนะไม่เหนื่อย
โอเคค่ะขับกลับบ้านสบายใจไม่ต้อง
โอ้สบายใจมากเลยครับ
ค่ะ
ยิ้มแล้วผมสบายใจแล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากลูกค้านะครับ ก็อย่างที่พี่เขาบอกแล้วแหละทุกอย่างมันมีทางแก้อยู่แล้วแต่อยู่ที่เราว่าจะแก้เสร็จหรือเปล่า
แบบไหนยังไง
แต่ไหนยังไงนะครับ
เชื่อป่ะเมื่อคืนผมดู YouTube นะ7 ถึง 5 ทุ่มนะดูวนของใหญ่ยนต์ใหญ่ยนต์เนี่ยแหละวนวนดู ไปดีกว่า
ตัดสินใจมาเลย
ตัดสินใจมา
ไม่ผิดหวัง
ก่อนมาก็หาโทรหาเพื่อนได้ไปนครสวรรค์นะ
อืม
เออมีอะไรก็ตามไปว่ะเพื่อนมึงบอกเลยบ้าไปแล้ว
อ่า
จบสวยเลยค่ะทอดแก๊สทอดแก๊ส
ไปแก้รถในนครสวรรค์
เดินทางกลับบ้านได้สบายใจ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ค่
สวัสดี
สวัสดีครับสวั
ะ
ครับ
สดีครับสวัสดีครับครับพี่ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ